ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็วันนี้ก็มาเที่ยวนะคะ มากับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่อ้อยนะคะ ก็พามาเที่ยวนะคะกับสาวปานแม่ออฟ พ่อนิ่ม น้องเบ้นนะคะ ก็พาพี่อ้อยมาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวซื้ออะไรนะคะ ให้พี่อ้อยได้กินให้เพื่อนๆได้กินนะคะ มากกอกทั้งทีนะคะ โอ้โห นะคะ เรามาวัดผาแด่นนะคะ สวยนะคะ อลังการมากเลยนะคะ ค่ะ แต่ละที่แต่ละอย่างนะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะ เห็นแล้วเสาตะตุ่มตะตุ่มสวยจังเพื่อนให้ขึ้นไหมนี่ ขึ้นได้ไหม อือหือ จ้ะ อือหือโอ้เสาอะไรเป็นตุ่มเป็นตุ่มอย่างเงี้ย อือหือ ดู เสา ออนซอนเสา เสาแต่ละต้นนะคะ กว่าจะมาเป็นวัดวัดหนึ่งนะคะ ดู ลวดลายของเสานะคะ ไม่ต้องเติมแต่งใดๆนะคะ แค่ทาสีลงสแลกนะคะ ลายของเสาก็จะบังเกิดเองนะคะ ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ นี่ จะสลักชื่อนะคะ แล้วก็แปะลงไป แปะลงไปนะคะ คนที่เคยมานะคะ แล้วก็มาแปะลงไปเขียนชื่อนะคะ
ค่ะขอเชิญร่วมทำบุญนะคะ เขียนผ้าขา
ตามสีวันเกิด
ผ้าตุงสวรรค์แผ่นละยี่สิบบาทค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยส่วนนี้นะคะ จะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัดค่ะ เพราะว่าที่วัดไม่มีไฟฟ้านะคะ ใช้เครื่องปั่นไฟค่ะ
ของสปานสีแดง ยาสีแดงนะคะ ติดแล้วนะคะ คนแรกนะคะ ผืนนี้นะคะ อื้อหือเพิ่นแกะสลักแบบ สุดยอดเลยนะคะ การแกะสลัก ไม้ลวดลายนะคะ อืม สุดยอดมากเลยการแกะสลักลวดลายนะคะ สาธุ สาธุ อื้อหือ ก้าวขึ้นบันไดมานะคะ อื้อหือ
ไอ้ปานมามาลุ้น
หืม
เลขตรงนั้นเด้อชาว
บ่กี่เหรียญ โอ้โห ทำไมสวยจัง สาธุ
จะให้พี่อ๋อยมาก่อนยังไม่ได้เข้าเนาะ ถูกหวยหลัก <laughs> เอฟซีว่าหลักเลย หลักเลยหลักเลยคนวะ หลักหลัก ได้เลื่อนตำแหน่งอีก ยังไม่ได้
นี่ก็จะไปโยนเหรียญนะคะ นี่นะคะ สาธุบุญนะคะ ก็จะมี ความสุข
โอ้ยหมดแล้วไม่รวยเลย
หายโรคหายภัยนะคะ เลื่อนตำแหน่งรวย โชคลาภความรักนะคะปะนะคะ เดี๋ยวไปโยนก่อน
ไอ้ปลาคนนั้นลงทุกหลุมแต่ร่ำรวยไม่รวย
เหรออยู่พออยู่พอกิน
เออ
อธิษฐานก่อนโยนใช่ไหม
เออ แต่พ่อนิ่มลงแล้วล่ะพ่อนั้นลงทุกหลุม
เห็นเห็นไหมแม่ออฟดูให้หน่อยกล้องเห็นไหม
เห็น
หายโรค
เดี๋ยวโอเคค่อยหานี่ก่อน
ตั้งตั้งให้หน่อยนะ
ได้แล้ว
โอ้ย ความสุข
ค่อยน่ะเข้าแล้วได้บาทแรกเขาก็เข้าเลย
เลื่อนตำแหน่ง
แล้วก็ถอยขึ้นมา
ร่ำรวย ร่ำรวย
ไอ้ปลาร่ำรวยแล้วเนาะ
ความรัก
ความรักสมหวัง
เราความรักอีกครั้งนึงเออสมหวังเออ ร่ำรวย
นี่นะ เอฟ ซี สวยมากเลย
อาจจะถูกหวยไหมคะสาธุ
กำลังถ่ายรูปนี่แหละพี่ก็ไปนั่งไปยืนก็ได้นี่
ถูกหวยไหมคะสาธุ เออ
สวยมาก เอฟ ซี ดูวิวนะคะนี่
เลื่อนตำแหน่ง ตำแหน่งทำไมค่อยไม่เลื่อนเลย
ตำแหน่งค่อยเลื่อนนะแต่ไม่รวยพออยู่พอกิน
เข้า บอกรวยรวยอยู่ความสุขค่อยจะมีความสุขไหม อ้าวไม่เข้า
ไอ้ปลาไม่มีความสุขเลย
หายโรคไหม เออหายโรค ความสุขไหม
ธุรกิจได้
เออเข้า
เอฟ ซีคุยโทรศัพท์อยู่
ทำไมเขาไม่ได้เลื่อนตำแหน่งมีหลุมเดียวเนี่ยโอ้เข้าแล้ว ร่ำรวย เออร่ำรวย ความรัก ถูกหวย ถูกหวย
หาความสุขหน่อย
เนาะ มันจะหนาวอ่าได้แล้ว
นั่นได้แล้ว
หายโรค ตำแหน่งไม่ค่อยเลื่อน ไม่จะเอาตำแหน่งไหนเนาะ
เลื่อนเอาดิ ข้างหลังก็แกะสลักไว้ปาน
โอ้โห
อ้าววันนี้คือเหมือนฝนจะตกเนาะ
ใช่แต่คำว่าพรุ่งนี้จะเริ่มหนาวแล้ว พรุ่งนี้จะเริ่มหนาวแล้วโอ้ยพี่อ๋อยอยากถ่ายรูปนี้จังเลย
โอเคได้แล้วจ้า ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างข้าวทุกรู
ก็เป็นกำคุณนะ
พุ่น
โอ้ถ้าเป็นกำเลย
โอ้รวยแล้วก็มา
รวยมากนั่นนะ
มาเรีย นี่นะคะ
เข้าทีละสิบบาทเลยไอ้เบนเนี่ย
ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราดูคลิปหน้าค่ะ